ข่าวแรกในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ พี่โมนายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะจะพาน้องๆนะคะ
ค่ะ
ไปเรียนรู้งานในโครงการสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ แต่วันนี้นะคะจะไปดูในเรื่องของค่ายเยาวชนคนรู้งานนั่นเองนะคะ
อ
แต่วันนี้ไม่ทราบว่าพี่โมนาเนี่ยจะพาไปดูอะไรค่ะ
ืม
เมื่อวานนะคะ พาไปดูในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะ
ใช
แล้วก็ในเรื่องของการทำฝาย
่
แต่วันนี้จะไปดูอะไรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้พี่โมนายังอยู่ในค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริค่ะ และตอนนี้พี่โมนารวมถึงน้องๆภายในค่ายทั้งหมดเรามาอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งภายในพื้นที่ศูนย์แห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจให้น้องๆได้เรียนรู้กันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับการก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ค่ะ เพื่อจัดตั้งให้ศูนย์แห่งนี้เป็นที่พัฒนา สาธิต และส่งเสริมการเพาะเห็ดหอม และการปลูกกาแฟค่ะ ในอดีตประชาชนในพื้นที่แห่งนี้มีอาชีพปลูกเมี่ยง และทำไร่เลื่อนลอย รวมไปถึงการตัดไม้เพื่อนำไปขายแต่เมื่อมีโครงการหลวงเกิดขึ้นทำให้ประชาชนหันมาปลูกพืชเมืองหนาวและกาแฟกันมากขึ้น ซึ่งกาแฟสามารถสร้างอาชีพและรายได้หลักให้กับประชาชนในพื้นที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ และในวันนี้น้องๆค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ ได้เดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติในโครงการหลวงตีนตก เรียนรู้การแปรรูปกาแฟ และการปลูกวานิลา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ได้เริ่มปลูกในศูนย์แห่งนี้ค่ะ รวมไปถึงได้ศึกษาการขยายพันธุ์ของพืชเมืองหนาวด้วยล่ะค่ะ น้องๆต่างบอกนะคะว่านอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังรู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้มาเรียนรู้งาน และสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยล่ะค่ะ ทางด้านคุณปรีชาส่งกิติสุนทร ผู้ช่วยราชเลขาธิการ สำนักราชเลขาธิการบอกนะคะว่าค่ายครั้งนี้หวังจะให้น้องๆได้สัมผัสและเรียนรู้งานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำความรู้ไปบอกต่อเยาวชนคนอื่นๆ และพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
การเรียนการอ่านให้ความรู้ แต่การกระทำการได้ลงมือทำการได้มาเห็นจริงทำให้เกิดปัญญา วัยรุ่นเยาวชนเดี๋ยวนี้ไม่ทราบเลยจริงๆนะคะ ไม่ทราบเลยจริงๆว่าพระองค์ทำอะไร ถ้าเราได้มาเห็นเนี่ยเราจะซาบซึ้งจริงๆ
ก็รู้สึกดีครับที่เรามาได้ตามรอยพระราชดำริของในหลวงครับแต่พระองค์นี่ทรงแบบทำงานหนักเพื่อประชาชนครับ เพื่อทำให้แบบประชาชนมีความสุข ผมก็ว่ารู้สึกว่าพระองค์นี้สุดยอดเลยครับเป็นกษัตริย์ที่องค์เดียว ถือว่าเป็นผมว่าน่าจะเก่งที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ
ก็รู้สึกซาบซึ้งใจครับที่ว่าในหลวงท่านทรงงานหนักเพื่อพวกเรานะครับ ท่านมาเดินป่าเพื่อศึกษาป่าที่ว่าจะทำยังไงให้เรา ได้ใช้สอยป่าและทำยังไงให้ป่าได้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจาก
เพราะฉะนั้นเด็ก 80 คนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปกระจายบอกกับเพื่อน ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาได้มาเจออะไรเขาได้เรียนรู้งานของพระเจ้าอยู่หัวยังไง เมื่อเราเริ่มปลูกต้นไม้ปลูกความรู้สึกนึกคิดดีๆเพื่อส่วนรวมไปกับใจของเด็กแล้วเนี่ยต่อไปในภายภาคหน้ามันก็จะเป็นต้นไม้ที่เติบใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงากับสังคมต่อไป
สำหรับค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ จัดขึ้นโดยคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.เพื่อให้น้องๆเยาวชนได้เรียนรู้ทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้านการจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างครบวงจร รวมถึงการพัฒนาฟื้นฟูป่า เพื่อสร้างน้ำและเพิ่มดินตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พี่ทอมธนกิจสุขวงดีถ่ายภาพ พี่โมนาโกตาเม รายการห้องข่าวเยาวชน TNN24 รายงาน